สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR วันนี้ผมจะพามาชมการทำงานของรถเครนขนาด สามสิบ ตันนะครับ รุ่น XCT30Y จะจำหน่ายโดยบริษัท OCR นะครับ เครนรุ่นนี้นะฮะรับน้ำหนักได้ สามสิบ ตันนะครับ ที่รัศมี สาม เมตร บูม U-shape สี่ท่อน เมื่อหดสุดนะฮะบูมนี้ก็จะยาว สิบจุดหก เมตร เมื่อยืดสุดนะฮะจะยาวสูงสุดที่ สามสิบสี่ เมตร ไม่รวมจิ๊บ รวมจิ๊บบูมเข้าไปด้วยนะครับ จิ๊บบูมที่ยาว แปดจุดสาม เมตรนะฮะเบ็ดเสร็จนี่ทั้ง บูมยืดออกไปสุด สี่ ท่อนแล้วก็จิ๊บด้วยนะก็ สี่สิบสามจุดสอง เมตร กำลังทำงานยกอุปกรณ์ติดตั้งปากโม่นะฮะ ขาตั้งนะฮะเป็นแบบยิงตรงนะมีสี่ขานะครับ ขายืดสุดนะฮะ หกจุดสี่ เมตรนะครับ เป็นขาพิเศษนะฮะขาที่ห้า ยางขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอบ ยี่สิบ เครื่องยนต์ช่างหาย สองร้อยหกสิบ แรงม้า ระบบ control เป็นแบบจอยสติ๊กนะฮะจะพบเห็นได้ในเครนรุ่นใหม่ๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ